โจ๊ะโจ๊ะค่ะ
ถามว่าเผ็ดบ่เผ็ดถามว่าแซ่บบ่แซ่บมาก
สวัสดีจ้าทุกคนกลับมาพบกันในนโมเข้าครัวค่ะ มื้อนี้โมจะมาเฮ็ดส้มตำโจ๊ะๆค่ะ ซึ่งเขาอะโด่งดังในกรุงเทพมากๆเฮาอะอยู่อีสานบ่ได้ไปกรุงเทพเลยแล้วก็ถ้าจะไปกินส้มตำอย่างเดียวมันก็ไกลโพดเลยมื้อนี้โมก็เลยจะมาแกะสูตรส้มตำโจ๊ะๆเฮ็ดกินอยู่บ้านค่ะ
จ้าจ้าเกลดิจ้าจ้า
คือโมเห็นใน YouTube หลายทุกคนไปกินเลยอ่ะหืมอยากกินมากแต่ว่าโมเป็นคนที่แบบบ่กินเผ็ดเลยตอนมื้อนี้เขาสิมาตำแบบตามต้นฉบับของโจ๊ะๆเลยจะเป็นจังไดก่อนที่จะไปเบิ่งขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนะโม Tunwa ให้โมได้ด้วยค่ะพร้อมยังถ้าพร้อมแล้วไปเบิ่งกันเลยค่ะ ค่ะทุกคนนี่ก็เป็นวัตถุดิบที่โมเตรียมไว้นะคะเพราะว่าโมไปเบิ่งมาแล้วว่าเขาอะใส่พริกหลายหลายมีทั้งพริกสดแล้วก็พริกแห้งบอกเลยว่าพริกแห้งเป็นตัวที่แบบเฮ็ดให้เฮาแบบเผ็ดแสบร้อนมากแล้วมื้อนี้เฮามาลองเบิ่งเนี่ยโมเตรียมไว้หลายมากเพราะว่าโมบ่เคยกินเผ็ดขนาดนี้เลยอันนี้เป็นน้ำตาลเตรียมไว้บักนาวค่ะบักนาวกระเทียมบางคนก็ใส่บางคนก็บ่ใส่แต่ว่าโมว่าใส่ดีกว่าน่าจะแซ่บอันนี้เป็นแม่เขาเอิ้นว่าหยังนะเม็ดเม็ดผักกระเสก ในผักกระเสกบ้านโมเอิ้นในผักกระเสกแล้วก็มีมะเขือเทศค่ะแล้วก็ที่ขาดบ่ได้เลยแต่แน่นอนอยู่แล้วบักหุ่งค่ะเนี่ย กรอบๆอืมแล้วก็มี น้ำปลาปลาแดก เดี๋ยวโมจะใส่น้ำมะขามเปียกนำเพื่อที่จะให้มันมีน้ำแบบหลายๆมีขนมจีนแล้วก็ผงนัวค่ะแต่ว่าอย่างที่เรารู้กันว่าส้มตำโจ๊ะๆนี่เขาจะมีปีกไก่ซึ่งมื้อนี้โมก็บ่ได้ซื้อปีกไก่มาให้แม่ย่างให้แม่เป็นแผนกย่างกำลังย่างอยู่เดี๋ยวเราจะมาเริ่มตำกันเลยอ้อแล้วก็ข้าวเหนียวค่ะขาดบ่ได้เลยโมเป็นคนที่มักกินข้าวเหนียวหลายหลายแซ่บแล้วก็มีผักที่เตรียมไว้มีต้นหอมเอ้ยไม่ใช่แม่เขาเอิ้นว่า
ที่หอม
เป็นยังเวลาอัดคลิปก็ลืมชื่อของทุกอย่างเลยชีหอมผักชีหอมบอกภาษากลางเออโมเป็นคนแบบเว้าอีสานบางทีมันก็ตกลาวอะทุกคนอันนี้เอิ้นว่าผักเอ่อ
คอร์ส
ผักคอด อันนี้เอิ้นว่าผักคอดอันนี้มะเขือ แล้วก็อันนี้เป็นสิ่งที่โมมักมากๆเลยก็คือบักแข้งอะกินสดๆได้เดี๋ยวเรามาเริ่มตำกันเลยเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะทุกคนอันดับแรกมาเราจะใส่กระเทียมลงไปก่อน อ่า เวลาตำแบบกระเทียมหรือว่าพริกอะถ้าครกมันลื่นๆอะแนะนำให้ใส่เป็นเกลือหรือว่าผงชูรสก็ได้เดี๋ยวโมจะใส่ผงนัวแล้วกันเนาะอันนี้ก็ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายมื้อนี้โมก็อยากแซ่บหลายโมก็จะใส่หลายจักหน่อยเดี๋ยวค่อยใส่อีกเทื่อนึง โจ๊ะโจ๊ะถ้าตำโมได้บ่ โห อืม เดี๋ยวใส่พริกเราจะใส่เบิดเลยแล้วกัน นี่ พริกของพ่อพ่อสั้นแมวแบบว่าโม่ว่ากินเผ็ดอ่ะแล้วว่าโม่จะเห็นเมนูเผ็ดๆแล้วโม่จะลองกินมือแล้วก็ใส่พริกแห้ง อือหือ ดูในครกแบบว่ามันจะกินได้จริงๆไหมเนี่ย มะเขือเทศมะเขือส้มลงไปคือโม่มีครกน้อย โม่มีครกใหญ่ มะนาวเปรี้ยวๆนะคะแล้วก็มะนาวอีกนิดนึงก็ได้ อืมแล้วก็ น้ำปลาแดกค่ะน้ำปลาแดกนี่แซ่บแซ่บกะกะเอาก่อนแต่ว่าเราก็อย่าเพิ่งใส่หลายเพราะว่าเผื่อมันแบบว่าเผื่อมันเค็มเผื่อมันส้มเผื่อมันอิหยังไปก่อนอันนี้เป็นน้ำตาลครึ่งหนึ่ง อื้อหือ ครกน้อยอ่ะ โอ้ กลิ่นแบบว่ารุนแรงมากเลยอ่ะตำยากอ่ะ
ใครเคยไปกินแล้วคอมเมนต์บอกโมเนี่ยว่ารสชาติแบบต้นตำรับอะมันเป็นแบบใด มันจะใกล้เคียงกับที่โมเฮ็ดบ่เราต้องตำให้น้ำตาลเราละลายนิดนึง แล้วก็
ใส่น้ำมะขามนิดนึงอันนี้แม่โมต้มไว้เพราะว่ามันจะได้ให้มันมีน้ำบ่ต้องใส่หลายเพราะว่าแม่ อือหือได้อยู่นะดูสิได้ไหมได้อยู่เด้อ เดี๋ยวขอชิมน้ำมันก่อน เผ็ดมากแม่เผ็ดมากแม่ แม่จ๋าเผ็ดมากขอใส่น้ำตาลหมดเลยแล้วกันเด้อ น้ำปลาน้ำปลา แม่ดูสีสิ แม่ ทุกคนเดี๋ยวขอชิม หืม ได้ไปแดกอีก ได้อยู่ ได้แล้วค่ะได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวถ่ายให้แม่ชิมก่อนนะ อ่ะแม่แม่มาชิม
โอ้สีสันโอ้สีสัน
โจ๊กปะล่ะ เป็นไง โจ๊ะโจ๊ะค่ะ ลุงโจโจบอกว่าสร้างว่าเพชรก็ได้แบบนี้สร้างเพชรก็ได้แบบนี้นะสุดยอดแล้วแต่ว่าแสบมันวะเฮ้ยแสบแต่ว่าโม่ยังเห็นกับเขาแสบอยู่เดี๋ยวเราจะมาเทเลยนะคะทุกคนในภาชนะที่เราเตรียมไว้อืม อ้า โอ้ทุกคน ดูสิหน้าตาไม่แพ้โจ๊ะโจ๊ะของจริงเลยนะเดี๋ยวโมจะโรยกระเฉดหน่อยนึงจะได้หน้าตาเหมือนไปเลยบอกเลยว่ามันเป็นส้มตำที่สุดมากจริงๆถ้ากินแบบน้ำลายไหลบอกไปน้ำลายไหลถ้ากินแบบหมูหลายๆสิบังเอิญมื้อนี้น้องโม่ปอยู่โม่ก็เลยจะมากินอ่านทุกคนกับแม่สองคน หอมจังดูสิโจ๊ะโจ๊ะมากเลยค่ะทุกคน <coughs> กลืนน้ำลายมาท่าละตอนนี้เดี๋ยวเข้ามาชิมแล้วก็กินไปเพราะว่าไก่ย่างตอนนี้ก็ได้แล้ว มาจากทุกคนเดี๋ยวจะหาว่าเฮ็ดซื่อๆบ่กินอีหลีดอกมันบ่เดี๋ยวเขาจะมากินให้เบิ่งนำโจ๊ะโจ๊ะแน่นอนค่ะ มาแม่ตามหลักการแล้วลุงโจ๊ะโจ๊ะนี่เราสิป้อนเด้เดี๋ยวโมจะป้อนแม่ กินแล้วแล้วให้บอกว่าโจ๊ะโจ๊ะโอเคบ่ มา เป็นไง
อืม อร่อยโจ๊ะโจ๊ะ
<laughs> อ่ะป้อนป้อนโมป้อนโมน้ำป้อนโมน้ำแม่เนาะมักเผ็ดไงนะโมบ่กินเผ็ด อ้าว เปิดมาเลย
ไหน
โจ๊ะโจ๊ะค่ะอร่อยแซ่บแต่ว่าเผ็ด เผ็ดมาก ลองมี่ ปีกไก่
แซ่บเผ็ดแซ่บเผ็ด
อือหือเข้ากันแห้งๆข้าวเหนียวนะคะ อุ้ย อืม อร่อยจริงๆอยากให้ทุกคนได้แบบ มาชิมมากอืมถามว่าเผ็ดบ่เผ็ดถามว่าแซ่บบ่แซ่บมาก อืม ปั่นเขาแก้นๆค่ะ อืมกินเขาแบบอีสานมันห้างแซ่บอีก ทุกคนถ้าภาคอีสานอะถ้าดังๆอะจะมีส้มตำยายเพิ่งอยู่อำนาจเจริญเขาบอกว่าแซ่บแซ่บโมยังไม่เคยผู้ใดเคยกินคอมเมนต์ให้โมแน่ว่า แซ่บบ่เปรียบเทียบระหว่างส้มตำโจ๊ะๆกับส้มตำยายเพิ่งอันใดแซ่บกว่ากัน ผู้ใดกินแบบว่า ติดแขวผู้ใดที่แบบว่ากินตอนบ่ายถ้าอยากนอนอยู่โมบอกเลยว่าสวงแน่นอนค่ะภาษาอีสานว่าราคามือนี้ขอเสนอเข้ามาสวงค่ะแต่ว่าภาษากลางก็คือประมาณว่ากินแล้วแบบสดชื่นบ่ง่วงนอนอย่างประมาณนี้เออได้ไปแล้วคำศัพท์หนึ่งคำศัพท์ อืมอร่อยถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ยังไม่ขึ้นโมก็ขออภัยด้วยค่ะ
เอาพอขึ้น
แม่เปิดกว้างเลย
อืมได้อยู่ได้อยู่แซ่บแซ่บ มันรสชาติมันกลมกล่อมไง
อันนี้กลมกล่อมปะ
อันนี้ก็กลมกล่อมอยู่แต่มันเผ็ดโจ๊ะโจ๊ะ
โจ โจโจเป็นไงคะทีนี้จะโจโจอีกไหม
ไม่เมาไม่ขาย
อืม แม่นี่เป็นแฟนตัวยงโจโจเลยอ่ะผู้ใดไปถ่ายคลิปแม่เบิ่งทุกคลิปอ่ะบ่เคยคิดเลยว่าตำบักหุ่งใส่พริกหลายๆสิแซ่บขนาดนี้เพราะว่าบ่เคยเห็น เออปีกไก่ย่างอ่ะเขาข้ามเข้ากันถ้าคนที่มักกินเผ็ดมาเจอส้มตำโคกนี่โม่นะเลียหอดศอกเลยอีหลี
เดี๋ยวห้อสอบไปว่าอะไร
ก็มันอร่อยจนต้องเลียแบบ เลียถึงศอก บ่ได้อวดเจ้าของเด้แต่ให้ก็ขอแซ่บอีหลี
แสบท้อง
แซ่บท้อง <laughs> มาขอส่งถ่ายคำหนึ่งแบบโจ๊ะโจ๊ะทุกคนก่อนที่เราจะจากลากันไปเป็นร่างไห้ก้อนเพชรผักห่อห่อผักห่อมา
มาพร้อมกันเลยมา
มาเดี๋ยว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 ถาก่อนใส่ขนมจีนใส่ไก่น้ำ
ไก่เบิดจักใหม่แล้ว
กินไก่เบิร์ดสองใหม่
แล้วก็ส้มตำ
โคตรเหมือนมากเลยล่ะมือสั่นว่ะแม่
เล็ดลายอ่ะ
โจ๊ะโจ๊ะ
อืม
ทุกความอร่อยมีความเผ็ดอยู่ในนั้นมันอร่อยมาก <coughs> เอาละค่ะทุกคนมือนี่โม่กับแม่ก็ต้องขอขอโตล่าไปก่อนผู้ใดเบิ่งฮอดตรงนี้คอมเมนต์เข้าว่าโจะโจะให้โม่แน่โม่ก็จะได้มีกำลังใจให้คลิปให้ทุกคนเบิ่งหลายๆแล้วก็เจอกันทุกวันเสาร์เวลาเก้าโมงเด้อค่ะเดี๋ยวเราจะมาเข้าครัวหรือว่าจะมีคลิปหยังมาให้เบิ่งก็ฝากติดตามกันด้วยค่ะมื้อนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายโจะโจะ <coughs> มันตามมาทีหลังตอนกินนะมันยังไม่เผ็ดปานไหนพอเศร้ากินเท่านั้นแหละวุ้มออกหูมั่วกินส้มตำห้าคำกินขนมหมดสองด้วยสรุปมันอยากกินส้มตำหรือว่ามันอยากกินขนมกันแน่ คือโม่รู้สึกว่ามันมีไฟออกจากหูโม่มันมีมันมีไฟออกจากหูไหมไม่ไหวอะค่ะ
แก้มแดงนี่เพราะอะไร
ก็แมงมันว่าเผ็ดเนาะเป็นคนแบบว่าเผ็ดเวลาเผ็ดจะแก้มแดงโอ้ยแต่มันเผ็ดจริงๆไม่รู้ว่าแก้มแดงไหมไม่เห็นหน้าตัวเองแต่มันแบบเผ็ดมากไปละไปจริงๆแล้วบ๊ายบายค่ะ